มทุกท่านกันอีกรอบนึงนะคะ วันนี้อยู่กับผม Thank you 2552 นะคะ ก็วันนี้ผมจะมาไม่อัด Minecraft แล้วผมจะมาอัดเกมที่มีชื่อว่าคำถามกวนๆนั่นเอง เราจะมาดูซิว่าคำถามของเขาจะกวนทีนหรือเปล่า ไปรับชมรับฟังกันเลย เย้อะไรนี่ทำอะไรได้ถึงจะเป็นครู อ๋อ อันนี้ผมเคยเล่นมุกมาก่อน อ้าวไม่ทัน ก็ต่อไป น้ำอะไรเอ่ย พอกินแต่ไม่พออาบ น้ำหมด อ้าวไม่ใช่ โอเค ของโอ้เวลามันน้อย ขนมอะไรเยอะที่สุด ขนมถังแตก ขนมกล้วยบวชชีทิพกรอบแตกเหรอขนมจีนเหรอต่อ ไอโฆษณา ผมเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับ ก็เลยแพ้ไปเลย เอาไหมมันนั่นเลยตกน้ำแล้วไม่ลอย มดดำ <laughs> สิทธิชัยหยุนชอบเบอร์อะไรมากที่สุด อันนี้ผมไม่รู้จัก ปลูกถั่วงอกดียังไง ดีที่อร่อย ดีที่ไหน ดีที่ประหยัด ดีที่น้ำไม่งอ <laughs> คนอะไรเอ่ย มีสองตา คนสองคน คนพิการ คนมีสองยายอ๋อนี่รู้ยาสองยายก็ต้องมีตาใครเป็นคนเจอธาตุไอโอดีนเป็นครั้งแรกใครทิ้งเขาชิงเจอไอโอดีน นักวิทยาศาสตร์ปลาหมึกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ชายสิผู้ชายเขามีหนวด นั่นแหละหวานยังไงทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยทางทิศใต้เพราะมันไกลเกินกว่าจะเดินนะ นั่นไง ว่าแล้วไงทำไมเวลาเปิดตู้ยาต้องปีเปิดปิดเบาๆห้องแอร์2 นาทีปิดเสียง นั่น น้ำอะไรเอ่ยที่โลกไม่ต้องการ น้ำเสีย น้ำเน่า น้ำมีพิษ น้ำหน้าอยากแก <laughs> นั่นไง ปูอะไรมีขาเกิดมาจากปลา ปูแมงมุม ปูฮอกไกโด ปูพิการ ปูอัด โอ้ ไม่ทัน โอเค ไม่ได้ไม่ทันหรอก ตอบผิด มา กิ้งกือ 100 ขา เวลาเลี้ยวขาจะเหลือกี่ขา อีกขาหนึ่งไว้ให้สัญญาณ ถูกต้อง เด็กกำพร้าอยากเกิดเป็นอะไร ผู้ว่าง อันนี้ผมรู้ กทม ลูกคนรวย ลูกคน อันนี้เหรอ อ๋อ โอเค จบโฆษณา เดี๋ยวสต็อปก่อน แล้วผมจะบอกอีกอย่างว่า นี่คือช่องของปายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พี่แกเล่น พี่ไม่ใช่ดิ พี่แกเล่นไมน์คราฟด้วยเหรอ อยากรู้ชื่อไหมครับ แกอะ เราจะเล่นด้วยเยอะด้วยอะ <coughs> ผมก็บอกไปนะครับผมว่าคลิป หลังจากผมเริ่มเบื่อคำถามกวนทีนแล้วนะครับผม รู้สึก เนี่ย นี่คือ งานที่ผมเล่นกันได้ เพราะว่าผมจะมาบอกให้นะคะ มันต้องเล่นอยู่ใกล้กันนะครับ ต้องเล่นอยู่ใกล้กัน ก็คือตัวเราอยู่กับอยู่ แล้วเพื่อนเราอยู่ข้างๆอ่ะ เนี่ยที่ทำกันนี้ได้ก็เพราะว่าเล่นบ้านอยู่ใกล้ๆกันก็เลยมา
ช่วงนี้
โอเค คลิปนี้จะสั้นไปหน่อยนะครับ
คนแรกของผม
เอ้ย
คนที่สองของ
โอเค ผมจะไม่นี่ดีกว่านะครับ โอเค จะกินนอกเรื่องเกินไปนะครับ ผมจะมาเล่นกันต่อ อะไร อะไรเอ่ย ยิ่งใหญ่ยิ่งขนเยอะ หวีรถบรรทุกวัว ผ้าขี้ริ้ว โน ขนยิ่งขนเยอะยังไงวะ มีอะไรตัวสีขาว หัวสีแดง ขาสีฟ้า ตาสี มีที่ไหนกันเล่า เออ ตีไม่แตก แยกไม่ออก ตอกไม่เข้า ไฟ ปลาช่อนเป็นลูกใคร